สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอสมสามร้อยหกสิบองศาครับดำเนินรายการโดยผมเกียรติศักดิ์ตรนาครับ จากงานสนับสนุนการสร้างสุขภาพภาคประชาชนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เก้า ครับ เทปที่ เก้า แล้วความเข้มข้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้หัวหน้าพร้อมแล้วครับกับช่วงที่หนึ่งช่วงอัปเดตอสมเดี๋ยวเราไปทักทายหัวหน้ากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านหัวหน้าจิรภาครับ มีอะไรมาอัปเดตท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะมีเรื่องเอ่อการที่เราไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่ศูนย์พักพิงค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นศูนย์พักพิงศูนย์สุดท้ายที่เราไปค่ะ
อืม ในจังหวัดโคราชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่เอ่อศูนย์พักพิงลำตะคอง
นะครับ
ค่ะคลองไผ่ค่ะคลองไผ่
คลองไผ่อืมอำเภอสีคิ้วครับเป็นอย่างไรบ้างครับบรรยากาศ
อำเภอสีคิ้ว ค่ะ ก็ เอ่อกิจกรรมเนี่ยที่เราไปออกไปทำกิจกรรมแต่ละศูนย์พักพิงเนี่ยนะคะก็จะมีที่นี่อะนะคะที่เราสามารถทำกิจกรรมได้ครบ
ครับ เต็มรูปแบบอ่า
ทุกอย่างเลยเต็มรูปแบบเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวขอภาพกิจกรรมเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมเราก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
อ่า มีเมนูเหมือนคล้ายๆเก่าไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะไปผัดหมี่ส้มตำนะคะซึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นผู้ที่ประสบอุทกภัยที่อยู่ที่ศูนย์พักพิง
อืม อ่า ประมาณเยอะ
มีประมาณร้อยกว่าท่านนะคะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะมาก เพราะว่าส่วนหนึ่งกลับไปแล้วปรากฏว่าน้ำยังท่วมอยู่เลยนะคะก็เดินทางกลับมาอีกนะคะ
อื ม ครับ ซึ่งแม่บ้านที่ไปผัดหมี่นี่จากที่ไหนนะ
ก็จะเป็นทีมพี่ใหญ่นะคะพี่สิริพรประสงค์ทรัพย์นะคะประธานชมรมอสมของอำเภอเมืองและทีมอสมของโคกกรวดนะคะ
ครับ ซึ่ง โคกรวดก็ใกล้ๆสสจเรานี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม เป็นแชมป์ผัดหมี่ก็ว่าได้
แชมป์ผัดหมี่นะคะ
โอ้โหอ้าวทำไมเขามีล้านลาอะไรกันด้วยครับ
ค่ะก็คือพอเราทำทำอาหารเลี้ยงแล้วนะคะเราก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการเยียวยา
อ่า อืม
นะคะมีการพูดคุยให้กำลังใจกัน
ครับ
นะคะให้คำแนะนำ
สะถามสารทุกข์สุขดิบอ่า
ค่ะให้คำแนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืม
แล้วก็มีร้องเพลงด้วยเพราะว่านะคะที่นี่มีคาราโอเกะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเรื่องของการคลายความเครียดนะคะให้กับ
บันเทิงนั่นเอง ครับ โอ้ อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาต้อนรับเราด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ทีม
ทีมของเอ่อเทศบาลเทศบาลตำบลคลองไผ่
เทศบาลอืม โห ท่านนายกเขาเข้มแข็งนะ
ค่ะ
เขามาดูแลเองเลยนะครับ
ค่ะจะมีท่านรองนายกนะคะอันนี้ที่ที่เราอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศนะคะถ้าดูจากสีหน้านะคะคนที่ตำส้มเนี่ยก็จะมีมีความสุขมากเลยนะคะเพราะเราจะแบ่งสองทีมนะคะทีมที่ทำอาหารก็จะทำอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะส่วนทีมที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะดูแลให้คำแนะนำนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพเยียวยา
<laughs> ครับ อ่า ครับ อ่า โอ้ อันนี้ก็
แล้วก็พา entertain นะคะร้องรำทำเพลงไปให้เขามีความสุข
อ่า ทาน ส้มตำทานผัดหมี่ไปด้วยอร่อยๆนะครับแล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะเสื้อเสื้อแดงๆนั่นจะเป็นท่านนายกนะคะ
<laughs> แดนกระจาย โอ้โห ท่านนายกก็เต้นกับเราด้วย
นายก ค่ะนายกเทศมนตรี
ครับ
ของไผ่
อืม
ค่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียวโอ้โหบรรยากาศเนาะนึกถึงภาพวันนั้นเลยนะครับก็คงจะสนุกใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ก็คือเนี่ยมีกิจกรรมพร้อมๆกัน
อืม
ด้านนอกห้องประชุมก็ทำอาหารเตรียม ด้านในก็นะคะทำกิจกรรม
อ่าอันนี้ตอนตอนช่วงแรกๆใช่ไหมครับก็ยังโอ้โหนั่งฟังเพลง
เยียวยาไป ค่ะ ค่ะ
โดยทีมตำบลโคกกรวดพอผัดหมี่ตำส้มตำเสร็จวางครกวางกระทะครับ <laughs> หางเครื่องอ่า
ค่ะ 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 ก็มาเป็นแดนเซอร์ ค่ะ ทำได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่าง
โอ้โหเขาเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอ่าโอ้โหนี่คือบรรยากาศ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ผู้ที่
ของผู้พักพิงอืม
ค่ะ ผู้ที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะ
ครับ
มีส่วนร่วม อันนี้ก็
นะฮะ เหมือนเดิมมีของไปมอบใช่ไหมครับ
ค่ะ ไป ไปมอบให้นะคะ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง เป็นน้ำดื่ม
อ่า
ค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็มีผู้ประสบอุทกภัยที่อยู่เนี่ยจำนวนมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็ต้องการสิ่งเหล่านี้นะคะ
ครับ
ที่จะไปช่วยดูแลนะคะ อาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ
โอ้โห เนี่ยอันนี้ก็คือภาพหมู่สำหรับผู้พักพิงเขาก็อยากมีภาพประทับใจที่ถ่ายร่วมกับพวกเราใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ค่ะ ขอถ่ายภาพร่วมกันกับพวกเรา หลังจากที่ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วนะคะ
เนาะเขาก็คงเรียกได้ว่าประทับใจจริงๆอะนะอยากเอาเก็บไปให้คนที่บ้านดูหรือว่าญาติๆคนที่กรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 เพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีตัวแทนนะคะ พูดบอกว่าเขาดูจากแววตาเนี่ย เขาเขารู้สึกว่า
อืม
แววตาของคนที่ไปช่วยเนี่ย ช่วยจากใจจริงๆเลยขณะที่เขาพูดเนี่ย
<chuckles> ใช่ไหมครับ <chuckles>
เขาก็
อืม
มีเหมือนร้องไห้ด้วยนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึก
ส น้ำตาคลอ
ค่ะ เขาบอกเขาตื้นตันใจที่คนไทยเนี่ย เวลาที่ ที่เพื่อนคนไทยประสบปัญหาความเดือดร้อนเนี่ย
อืม
ก็ยังมีคนไทย
แล้วพอ
นะคะ ที่เป็นห่วงแล้วก็ช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เขาคลอมาใช่ไหม
ค่ะ
เราก็คลอไปสิครับโอ้เราก็ตื้นเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็ประสบอุทกภัยเหมือนกันครับแต่ปีนี้เราไม่ประสบอุทกภัยแต่เรายังมีจิตใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่จะไปช่วยเขา
อ่า
เพราะเราเข้าใจว่าตอนที่เราเจอปัญหาตรงนี้เนี่ย
อืม
เรารู้สึกยังไงนะคะค่ะ
ใช่ไหมครับไม่ว่าจะความเดือดร้อนลำบากรวมถึงสภาพจิตใจเนาะเราเหงาหรือว่าเครียดแค่ไหน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม ก็คงเรียกได้ว่านะครับเป็นกิจกรรมผลงานเด่นของอสมโคราชเลยแหละนะครับ
ค่ะ
ยังไงนะครับก็ฝากกิจกรรมดีๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนรายการของเราด้วยครับ
ค่ะ
และมีกิจกรรมอื่นอีกไหมครับ
<coughs> ก็จะมีอีกนะคะ เนื่องจาก เนื่องจากน้ำใจของพี่น้องอสมของโคราชเราเนี่ย
ครับ
มีเยอะมากเลยหลั่งไหลมาตลอดนะคะ เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
อืม เอามาที่ไหนครับ
นะคะ เอามาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอาไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงต่างๆในจังหวัด
อืม
แล้วก็ยังเอาไปช่วยที่นอกจังหวัดอีก
ครับ
นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ทราบว่าที่วัดป่าสารวันนะคะ
ครับ
ก็มีกิจกรรมเรื่องของการบวช สามเณรร้อยรูปนะคะแล้วก็ต้องการ
อืมบวชสามเณรหมู่ครับ ครับ
ต้องการข้าวสารอาหารแห้งตรงนี้นะคะ
อืม
พวกเราร่วมกับชมรมอสมจังหวัดเนี่ยเราก็เอาสิ่งของเหล่านี้ที่ได้มาจากพี่น้องอสมของเราเนี่ยนะคะ
ครับ หลังจากที่เราไปตระเวนช่วยที่ต่างๆแล้วยังมีอยู่อีกอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะมีจำนวนมากเลยนะคะ เราก็เอาไป
ครับ
ช่วยที่วัดป่าสารวันนะคะ
ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองนี่เองครับ
ใน ค่ะ ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นภาพที่เรา
อ่า
นะคะลำเลียงไป
ซึ่งคนที่มาช่วยขนลำเลียงเนี่ยมันได้มาจากไหนบ้างครับ
ก็จะก็จะเนี่ยค่ะอยู่ในสำนักงานจะจะมียามนะคะ
<laughs> มียาม
<laughs> มียามมีมีแม่บ้านที่อยู่นะคะอยู่โรงอาหารเราแล้วก็มี
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ค่ะทีมของเราเนี่ยทีมเสียเป็นพิธีกรนะคะช่วงถึงไหนถึงกัน
<laughs>
<laughs> ทำได้หมดแบกข้าวสารอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ไหมช่วงนี้ได้ข่าวว่าบ้าพลังนะครับโอ้โหยกกระสอบข้าวสารกันเป็นว่าเล่น
ค่ะ แบกข้าวสารกันทุกวันนะคะ
แล้ว
นี่ขนไปเต็มรถเลยนะคะเอาไปค่ะ
ครับ อ๋อนี่มาถึงวัดแล้ว
นี่อันนี้ มาถึงวัดแล้วเราก็ลำเลียงนะคะมาวางตรงจุดที่ พระอาจารย์นะคะบอกว่าให้ให้เราจัดเรียงไว้เพื่อที่เดี๋ยวเขาก็จะได้เตรียมเอาสิ่งของเหล่านี้นะคะประสานกับฮุกนะคะสามหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปช่วยจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมต่อ
ซึ่งยังมีอยู่อีกไหมครับหรือว่าเป็นล็อตสุดท้าย
มีอีกนะคะ <coughs> เอ่อยังมีอีกหลายจังหวัดนะคะที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะอันนี้เราเรา เราไปวันแรกเนี่ยนะคะก็ว่าเยอะแล้วไปถึงเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าอยากได้อีกนะคะเพราะว่าผู้ประสบอุทกภัยมีเยอะ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็ขนไปอีก
อ่า
นะคะเต็มสองคันรถเลยนะคะ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเหมือนแบบว่าเราไปดูสถานการณ์นะว่าความต้องการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ไปเติมเต็มโอ้โหเต็มรถจริงๆนะ
ค่ะเต็มรถเลยนะคะ
<laughs> แล้วยังมีสต็อกที่สสจเราอยู่ไหมครับ
ถุ <coughs> งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็ยังมีอยู่นะคะเป็นข้าวสารถุงใหญ่ๆเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมีพี่น้องอสมจาก <coughs> อำเภอเมืองนะคะตำบลโคกรวดเนี่ยมาช่วยกันกรอกเป็นถุงละประมาณห้ากิโลเพื่อที่เราเตรียมที่จะไปช่วยที่
ครับ ครับ
ไปไปเยียวยานะคะให้กับ
โอ้
ผู้ประสบอุทกภัยที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยังภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นเลยเหรอครับ
ยังไม่เสร็จค่ะตอนนี้เราพักเหนื่อย
<laughs> อ๋อเป็นช่วง
สักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเตรียมที่จะไปอีกนะคะก่อนปีใหม่นี่แหละนะคะ
โอ้นี่ก็คือบรรยากาศกำลังขนลำเลียง
ค่ะ
สังเกตนะโอ้โหมีแต่แม่บ้านผู้หญิงนะมาช่วยเราขน
ค่ะ
ก็คงเรียกได้ว่า
ทีมทีมเข้มแข็งมากนะคะ
<laughs> ก็คงแข็งแรงขึ้นนะแต่ว่าไม่รู้เขาปวดหลังปวดเอวกันหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยพอบอกว่าเราจะขนของไปทำบุญนะคะก็ไม่ต้องขอร้องเลยก็มาช่วยกันนะคะ
ครับ ใช่ไหมครับก็คงเห็นเขาเรียกว่าอ่าทันทีอะนะความรู้สึกความแตกต่างหลังจากได้ทำบุญด้วยการช่วยกันแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราก็พยายามเราก็พยายามบอกพี่น้องอสมนะคะที่เอาสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งมาเนี่ยนะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยเป็นเหมือนกับสะพานบุญนะคะ
อืม
เขาเอามาแล้วก็รับนะคะแล้วก็
ประสานให้ใช่ไหมครับอืม
ค่ะแล้วเราก็รับไป เนี่ยค่ะไปช่วยเหลือต่อในที่ที่เขาได้เขาต้องการจะได้รับสิ่งของเหล่านี้นะคะ
ครับและ
แล้วก็ถ่ายภาพมาให้เห็นว่าสิ่งของที่ท่านเอามาช่วยเหลือเนี่ยนะคะเราเอาไปถึงที่นะคะจริงๆ
อืม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้บรรดาพี่ๆแม่ๆอสมเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็คงเรียกได้ว่าไม่มีเครือข่ายไม่มีทีมเวิร์กทำให้งานสำเร็จแบบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังไงโอกาสต่อไปเนี่ย ท่านหัวหน้ามีเขาเรียกว่าภารกิจหรือโปรแกรมครับจะไปเมื่อไหร่เอ่ยท่านผู้ชมกำลังลุ้นอยู่กับเราเหมือนกันครับ
ค่ะก็ก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็พอดีว่าเราเพิ่งจะมีการประชุมนะคะกรรมการชมรมอสมระดับจังหวัดนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำแผน
อืม ครับ
นะคะเพื่อที่จะทำงานปีหน้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อก็คือ ก็คือขอเคลียร์งาน
ค่ะ
งานเฉพาะกิจของตัวเองก่อนภารกิจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของตัวเองก็มีนะครับ
ทำแผนงานก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ
แล้วก็ จะปลีกเวลาอ่าแล้วก็
ค่ะจะเลือกวันที่จะไปนะคะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหากว่าได้วัน
พี่ๆน้องๆที่สนใจก็จะได้ไปกับเรา
ได้วันอย่าลืมมาชวนท่านผู้ชมนะครับเผื่อจะเป็นคาราวานที่ไปเยียวยากัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้น้ำก็ค่อยๆลดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังเหลือการเยียวยาเรื่องความเครียดแล้วก็รวมถึงนะครับทำความสะอาด
ค่ะ
อาคารบ้านเรือนนั่นเอง
ค่ะ
ยังไงก็อดใจรอดูกิจกรรมดีๆจากทีมงานของเราครับ
ใช่ค่ะ
อ่าและอัปเดตต่อไปครับ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของเงินค่าป่วยการ หกร้อย บาทนะคะ ของพี่น้องอสมของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยเราก็เตรียมที่จะไปรับเงินแล้วนะคะ
อืมมาแล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ จาก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ
ครับ
เมื่อไปรับเงินมาแล้วเนี่ยก็คงต้องรอเรื่องของการ clearing เงินในบัญชีธนาคาร
อืม
สัก สองสาม วันนะคะ
ซึ่งจัดสรรยากไหมครับ
แล้วก็ เอ่อ ก็เรามีข้อมูลอยู่แล้วค่ะ เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วสถานบริการในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยประมาณสามร้อยเก้าสิบห้า
ครับ อืม
แห่ง
แล้วก็ตามจำนวนอสม
นะคะเราก็ ค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะโอนเงินลงไปให้เลยนะคะ งวดแรกเนี่ยก็จะไป สาม เดือนเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับเป็นตกเบิก
ตุลาพฤศจิกาธันวา เหมือนเป็นเตรียมของขวัญปีใหม่ค่ะสำหรับพี่น้องอสมที่เรา
เป็น <laughs> ท่องไว้นะครับ เป็นตกเบิก
ทำงานหนักค่ะ ทำงานหนักมาด้วยกัน
เดือนอะไรนะครับย้ำอีกครั้ง
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ตุลาพฤศจิกาธันวาโอสามเดือนรวด
ค่ะสามเดือนเลย ก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ เงินไปถึงแน่ๆ
อ่าเดี๋ยวพี่น้องอสมก็อย่าลืมมาเลี้ยงส้มตำน้องเอสนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ได้รับเงินแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับก็อยากจะให้ทำแบบว่าอ่าภารกิจแบบว่าจิตอาสาแล้วก็ไม่คำนึงถึงนะสิ่งตอบแทนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วสิ่งตอบแทนที่ได้มาคือจิตใจนั่นเองนะครับ
จิตใจนะคะเพราะว่าเราทำแล้วเรานึกเมื่อไหร่เราอิ่มใจ
แค่พวกเราเป็นแค่
นะคะ
คนประสานนะครับยังรู้สึกอิ่มขนาดนั้นเลยรู้สึกได้เลยนะครับว่ามีความสุขจริงๆยังไงก็เอามาเผื่อท่านผู้ชมครับยังไงโอกาสหน้านะครับก็เรียนเชิญท่านหัวหน้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของเราไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Google หรือ YouTube ครับแค่เพียงคีย์คำว่ารายการแรกของประเทศครับก็จะพบกับคลิปดีๆกิจกรรมดีๆของพี่น้องอสมโคราชตั้ง ห้าหมื่น กว่าคนแต่ช่วงนี้ครับไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมครับอสมเข้มแข็งในช่วงที่สองยังรอท่านผู้ชมอยู่เดี๋ยวทายสิครับว่าจะมาจากอำเภอไหนสักครู่เจอกันครับ